วางแผนการเงินเกษียณควรจะเริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานเลยครับวางแผนเกษียณเนี่ยจัดพอร์ตครับลงทุนในหุ้นจะ DCA คริปโตทองคำหาอะไรก็ได้หุ้นปันผลครับแล้วก็แบ่งเป็นซื้อประกันที่ลดหย่อนภาษีอย่างเงี้ยแล้วซื้อกองทุน LTF RMF พวกนี้ควรจะมีครับกระจายกันไปครับแล้วน้องก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไป relax ไปท่องเที่ยวครับอีกส่วนก็ออมระยะสั้นอย่างเงี้ยเงินสำรองฉุกเฉินครับยิ่งตอนเราอายุน้อยๆเนี่ยหรือเป็นเด็กจบใหม่สมมติน้องเรียนจบตรีตอนอายุ22เนี่ยน้อง all in คริปโตตัวเดียวเลยครับ all in เหรียญส้นตีนอะไรไม่รู้ครับAVAX เงี้ยครับ all in BNB อย่างเงี้ยครับน้องแต่น้องไม่อยากซื้อบิตคอยน์ครับเพราะมันซิ่งไม่พอครับน้องลุ้นไอ้ผู้บริหาร Binance เนี่ยออกจากคุกครับ แล้วน้อง all in เหรียญ BNB อย่างเงี้ยครับแล้วเจ้าก็ทุบครับหมดตัวครับ หมายความว่าถ้าน้องหมดตัวจากการ all in เหรียญ BNB เนี่ยน้องยังเริ่มใหม่ได้ครับเพราะน้องอายุยังน้อยครับน้องสามารถเอาแรงของน้องเวลาของน้องแลกเงินได้ครับเอาเหรียญหมูเด้งใช่มันคล้ายๆเหรียญพวกชิบะพวกเหรียญอีลอนมัสก์พวกนี้ครับเหรียญหมูเด้งกำไร 1,000% ครับน้องตอนน้องอายุน้อยเนี่ยน้องหมดตัวเนี่ยน้องเริ่มใหม่ได้เสมอครับเพราะเงินที่น้องเก็บเนี่ยมันเริ่มแค่หลักหมื่นหลักแสนครับแต่ถ้าน้องแก่แล้วเนี่ยอายุ 40-50 เหมือนพี่ป้อมเนี่ย แล้วน้อง all in เงิน10ล้านของน้องแล้วน้องหมดตัวเนี่ยน้องจะเอาเงินเก็บที่ไหนเก็บเงินยังไงให้ได้10ล้านวะภายในเวลาสั้นๆฉะนั้นยิ่งน้องอายุมากเนี่ยน้องจะยิ่งต้องจัดพอร์ตให้กระจายความเสี่ยงมากเท่านั้นครับน้องไม่สามารถเสี่ยงสูงเหมือนตอนน้องอายุ20ได้ครับคนที่มีความรู้เรื่องการเงินเนี่ยจะรู้เรื่องพวกนี้ครับคุณดิวทิสโก้คุณดิวก็ซื้อหุ้นทิสโก้เนี่ยตั้งแต่20ปีก่อนแล้วครับจนตอนนี้เนี่ยปันผลโอ้โหจากการ DCA หุ้นทิสโก้เข้าไปครับ ได้ปันผลมาก็ซื้อหุ้นทิสโก้เพิ่มครับทบเข้าไปเรื่อยๆครับตลอด20ปีครับนี่คือตัวอย่างครับ